มาพบกับ KruArt อีกครั้งนะครับ ในคลิปที่จะมาเล่าเกี่ยวกับ Taste of Food นะครับ Taste of Food ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับรสชาติอาหารต่างๆนะครับ รสชาติของอาหารนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอรสชาติของอาหารสัก 4-5 คำนะครับ ให้นักเรียนได้นำไปใช้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์ง่ายๆ ที่เราพบกันบ่อยๆนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 5 คำนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกสักคำหนึ่งอาจจะมีสัก 6 คำเพิ่มเติมมา โอเคนะครับ ซึ่งคำแรกที่จะนำเสนอให้นักเรียนได้ชมนะครับ ก็คือคำแรกก็คือคำว่า salty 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 ก็คือคำว่าก็คือรสชาติเค็มนะครับ salty ก็คือรสชาติเค็มนะครับ ต่อไปครับคำที่สองโอเคครับคำว่า sour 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 ก็คือรสชาติเปรี้ยวนะครับ รสชาติเปรี้ยวครับ ต่อไปคำว่า spicy คำว่า spicy หรืออีกคำหนึ่งใช้คำว่า hot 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 หรือ spicy นะครับ ก็ spicy หรือ hot ที่ก็แปลว่ารสชาติเผ็ดหรือรสเผ็ดนะครับรสเผ็ด บางครั้งใช้คำว่าเผ็ดร้อนนะครับเผ็ดร้อน ต่อไปคำต่อไปอาจจะเป็นคำโปรดของหลายๆคนนะครับคำที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบคำว่า sweet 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 ก็คือรสหวานนะครับรสหวานโอเค ต่อไปครับคำนี้เด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบคำว่า bitter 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 ก็คือรสขมนะครับรสขมโอเคครับ อีกคำหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมอีกคำหนึ่งคำนี้คำว่า tasteless tasteless นะครับ tasteless ก็คือรสชาติจืด หรือไม่มีรสชาติหรือไร้รสชาตินะครับทีนี้นักเรียนมาดูประโยคการถามตอบนะครับ การถามและการตอบที่อยากใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับรสชาติต่างๆนะครับ โดยคำถามนะครับ เราใช้คำถามง่ายๆ ใช้คำว่า How does it taste? How does it taste? นะครับ How does it taste? นะเวลาตอบนะก็อาจจะตอบได้สองลักษณะ เช่น it tastes it tastes แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์รสชาตินะครับ หรืออีกอันนึงก็เป็น it's it's แล้วก็ตามด้วยคำตอบที่เป็นรสชาตินะครับ โอเคนะครับ เรามาดู ประโยคตัวอย่าง โอเค This is a cheese. This is cheese. It tastes salty. It tastes salty นะครับ หรือ it tastes salty หรือ it's salty ก็ได้นะครับ ต่อไปคำศัพท์นี้น่าสนใจ This is chili. This is chili. It's spicy หรือ it's hot. It's hot หรือ it's hot. It's spicy นะครับ โอเค ต่อไปครับ คำศัพท์ต่อไป This is the bitter melon. This is the bitter melon. How does it taste? The bitter melon. How does it taste? It's bitter. It's bitter หรือ it's taste bitter. It tastes bitter นะครับ โอเค ต่อไปครับ เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนอาจจะชอบนะครับ โอเคครับคำว่า This is the cake. This is the cake นะครับ How does the cake taste? How does the cake taste? It tastes sweet. It tastes sweet หรือ it's sweet. It's sweet. โอเคครับ มาคำสุดท้ายนะครับคำสุดท้าย This is a lime. This is a lime. It's sour. It's sour หรือ it's sour หรือ it tastes sour นะครับ ประโยคที่ใช้ก็ How does the lime taste? How does the lime taste? นะครับเวลาตอบก็ใช้ It's sour หรือ it tastes sour โอเคนะครับเรามีทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 คำ 6 คำนะครับ 5 คำ 6 คำที่เราใช้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งคำแรก salty, salty คำที่สอง sour, sour คำที่สาม spicy, spicy หรือคำว่า hot, hot คำที่สี่ sweet, sweet นะครับ โอเค ต่อไปคำที่ห้า bitter, bitter นะครับ bitter แล้วก็คำที่ 6 นะครับคำสุดท้ายที่มีเพิ่มเติมให้ tasteless, tasteless นะครับ tasteless โอเคครับ ทั้งหมดก็วันนี้ทั้งหมดมีอยู่ 6 คำนะครับ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสนทนาโต้ตอบกับชาวต่างชาติ หรือเพื่อนๆที่นักเรียนรู้จักอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เพื่อนๆชาวต่างชาติ เพื่อนๆที่เป็นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่พูดภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 6 คำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนไปทบทวนนะไปดูเพิ่มเติมนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ